สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ แซบซูดปาก คู่ไหนเอ่ย คู่ไหนเอ่ย เบื้องหน้ารักกันหวานฉ่ำ เบื้องหลังกลับตาลปัตรยิ่งกว่าละคร วงการบันเทิงมีประเด็นให้เมาส์และซุบซิบให้ชาวเน็ตกันอีกแล้วนะครับ สำหรับปมคู่รัก คู่รักดาราคู่หนึ่ง ที่เบื้องหน้ารักกันหวานหยดยังกระมดไต แต่เบื้องหลังกลับพลิกผัน เพราะนางเอกแสนดีตอนนี้ผันตัวไปเป็นแม่ค้า เข้าข่ายขี้งกตัวแม่ เก็บเงินทุกบาททุกสตางค์แม้แต่สามีจะซื้อของก็ยังต้องแบมือขอ จนทนไม่ได้ต้องหลุดปากระบายให้เพื่อนฟังอยู่บ่อยๆแซ่บไปกว่านั้น วันๆยังมัวแต่ทำงานงกๆ ไม่ยอมให้สามีสะกิดทำการบ้านอีกต่างหาก เงินก็ไม่ให้ใช้ ผัวบ่นมีลูกก็ไม่ยอมมี ว่าแต่จะเป็นคู่ไหนนะ จะเป็นคู่ที่คิดหรือเปล่า ต้องรอติดตามชมกันนะครับ ขอขอบคุณข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ